เฮ้ย เอาละ ข้าขอสั่งให้มีการลงโทษศิษย์อันดับที่เจ็ดโดยการยึดป้ายเหลืองและขังในห้องขังเดี่ยวเพื่อเพ่งฝาผนังเป็นเวลาห้าวัน หืม ไม่ได้ไล่ออกหรือขอรับ ไอ้ไล่ออกเจ้าพูดเรื่องอะไรของเจ้า การไล่ออกจากสำนักพักมารมีเพียงการสอบตกหรือไม่ก็ทำให้ศิษย์คนอื่นถึงแก่ชีวิตในตอนที่ไม่ใช่การสอบหรือการฝึกซ้อมเท่านั้น โล่งอกไปทีที่ไม่ใช่เรื่องที่เรากังวลที่สุด ถ้าเข้าใจความหมายที่ข้าลงโทษเจ้าคงไม่ทำท่าทางโล่งใจเช่นนี้มั้ง หืมท่านผู้นำพูดถูกการยึดป้ายเหลืองก็เท่ากับว่าการถูกปลดจากหัวหน้ากลุ่ม หากถูกขังอยู่ในห้องขังเดี่ยวเป็นเวลาห้าวันจะมีโอกาสหาป้ายเหลืองอีกแค่วันเดียวเท่านั้นตอนนั้นจะเหลือครูฝึกที่ให้ป้ายเหลืองอีกหรือไม่ก็ยังไม่รู้ เฮ้ยถ้าตามกฎข้าต้องลงโทษให้เขาเพ่งผนังถ้ำเป็นเวลาเจ็ดวันแต่ถ้าทำแบบนั้นโอกาสที่เขาควรจะได้ก็จะหายวับไปกับตานี่เป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆที่ข้าจะมอบให้เจ้าก็แล้วกันนะเอาละ ข่าวนี้ พลังปราณ แรงกล้าอะไรเช่นนี้ มากจนข้าไม่สามารถประเมินได้ ข่าวนี้ข้าจะพูดถึงความโง่เขลาของเจ้าในฐานะรุ่นพี่ของสำนักไม่ใช่ผู้นำสำนักข้าปิดกั้นเสียงจากภายนอกด้วยสัจจะปานของข้าหากเรื่องนี้ที่ข้าจะพูดต่อไปนี้เล็ดลอดออกไปแล้วก็อาจทำให้เกิดเรื่องน่ารำคาญก็เป็นได้ชอนยออุน ขอรับ ข้าคิดว่าเจ้าเป็นเด็กที่ใช้ได้แต่กลับก่อเรื่องที่แม้แต่พวกกระจอกยังไม่ทำเลยข้าผิดหวังมากข้าผิดหวังในตัวของเจ้ามากขออภัยขอรับเฮ้ยจะขอโทษทำไมมีปัญญาที่จะจัดการกับปัญหาที่ก่อขึ้นมาขึ้นมาแค่นี้เองหรือหรือว่ามีปัญญาสร้างเรื่องแต่ไม่มีปัญญาที่จะกู้สถานการณ์กลับมาอย่างนั้นหรือ เอ๊ะ ฮึเจ้าคงคิดว่าชันจอซอมที่ใช้พิษเล็กน้อยมีความเกี่ยวข้องกับศัตรูของแม่เจ้าก็เลยทำลายตันเถียนของเขาเพื่อแก้แค้น แต่ทำไปทำมาเห็นว่าเขาเจียนตายก็เลยพามาตำหนักยาเพราะกลัวโดนไล่ออกอย่างนั้นหรือ ถ้าคิดจะตีงูก็ต้องตีให้ตายแต่เจ้ากลับปล่อยให้งูมันรอดออกมาได้มันอาจจะสร้างปัญหาในอนาคตแก่เจ้าเจ้าช่างโง่เขลาจริงๆผลสุดท้ายเพราะความสะเพร่ามันทำให้งูกลับมาแว้งกัดเจ้าสิ่งที่เจ้าทำลงไปมันก็ไม่ต่างกับการขว้างงูไม่พ้นคอถ้ายังอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อในที่แห่งนี้แล้วก็จงทำตัวให้มีไหวพริบมากกว่านี้เสีย การเดินมาอย่าคิดล้ำหน้าแค่หนึ่งตาจงคิดล้ำหน้าไปอีกสามถึงสี่ตาเข้าใจหรือไม่ ทราบแล้วขอรับ ท่านหมอเพกบอกว่าให้เรามีไหวพริบ เรารู้สึกว่าเขาแค่ดุเราเท่านั้น แต่คำแนะนำของท่านผู้นำสำนักทำให้เราตระหนักถึงความอ่อนประสบการณ์ของตัวเราเอง อะไรคือเป้าหมายการเข้ามาในสำนักพักมารของเจ้าเพื่อฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่งขึ้นขอรับ นะความโกรธเกลียดแค้นเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้ามีชีวิตอยู่และเพื่อผลักดันให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นหรือแต่เจ้าคือคนท้าชิงตำแหน่งประมุขน้อย คนที่เป็นผู้ชิงตำแหน่งประมุขน้อยเจ้าปล่อยให้ความโกรธแค้นควบคุมชีวิตของเจ้าไปเรื่อยๆอย่างนั้นหรือจนกว่าจะถึงเป้าหมายอย่างนั้นหรือไง อารมณ์ของเจ้ามันไม่ได้เผาให้ต้นไม้มอดไหม้เพียงต้นเดียวแต่มันเผาให้ต้นไม้ไหม้ไปทั้งป่าแล้วและสุดท้ายมันจะเผาไหม้ตัวเจ้าเองจนกลายเป็นเถ้าถ่านเข้าใจที่ข้าพูดหรือไม่ทราบแล้วทราบแล้วครับนะเจ้าจะไปรู้อะไรเจ้าเด็กโง่เอ้ยเจ้าโชคดีแค่ไหนแล้วที่คนรอบกายไม่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าตัวเจ้าเองต้องเจอกับชีวิตที่น่าเวทนาเพราะการอาละวาดอย่างไม่ยั้งคิดของเจ้า ศิษย์อันดับที่เจ็ดเออไม่สิชอนยออุน หากเจ้าตัดสินใจที่จะมีชีวิตอยู่รอดณที่แห่งนี้แล้วก็จงเติบโตขึ้นเป็นอนาคตของนิกายเทพเทวบุตรมารซะถึงจิตใจจะร้อนรุ่มแต่สมองต้องเยือกเย็นหากไม่เป็นเช่นนั้นอย่าว่าแต่การแก้แค้นเลยเจ้าอาจจะถูกย่ำยีก่อนที่จะเริ่มแก้แค้นเสียด้วยซ้ำถูกต้องท่านผู้นำพูดถูกแล้วข้าคิดแค่อยากจะแก้แค้นเพียงอย่างเดียวจุดจบของการกระทำนั้น คงทำได้เพียงกำจัดพรรคทั้งหกพรรคออกไปที่ทำให้ท่านแม่ของข้าต้องเสียชีวิตแต่หลังจากนั้นล่ะ การแก้แค้นเป็นเพียงทางผ่านเท่านั้นไม่ใช่จุดหมายที่แท้จริงของข้าความคิดที่สุขุมเยือกเย็นสิ่งที่ข้าบกพร่อง เออ เขาไม่ใช่คนโง่ถึงขนาดที่ไม่เข้าใจสิ่งที่ข้าจะสื่อหรอกนะหากเขาตระหนักในส่วนที่บกพร่องและเติมเต็มอาจจะก่อให้เกิดเป็นอสุรกายที่แท้จริงที่ไม่มีมาก่อนในนิกายเทพเทวบุตรมารเลยก็ได้ และเบื้องหลังความสำเร็จก็คือคำแนะนำจากข้า ที่แสนจะมีประโยชน์ไม่ใช่คำแนะนำจากเจ้าขี้เมานั้น ข้าจะจดจำคำแนะนำของท่านผู้นำให้ขึ้นใจเลยขอรับ ขอบคุณมากขอรับ อ่ะ พาเขาไปที่ห้องขังเดี่ยวเดี๋ยวนี้ อ่ะขอรับ ท่านผู้นำ ข้าขอเวลาสักนิดก่อนไปห้องขังเดี่ยวได้ไหมขอรับ อ่ะ ไม่ได้ อย่างน้อยก็ให้ข้าได้อธิบายให้สมาชิกของข้า ฮึ ยังไงศิษย์ทุกคนก็ต้องได้รับรู้การขังเดี่ยวของเจ้าอยู่แล้ว และจากนี้ไปพวกเขาเป็นแค่อดีตสมาชิก เป็นแค่ศิษย์ธรรมดาเท่านั้น ท่านผู้นำต้องการให้ข้าตระหนักถึงผลกระทบในการกระทำงานโง่เขลาของข้าสินะ ให้ตายสิ ศิษย์อันดับที่เจ็ดทำลายจุดตันเถียนของศิษย์อันดับที่สี่เป็นผลให้เกิดการสูญเสียวรยุทธ์จนหมดสิ้น เขาจึงถูกปลดออกจากตำแหน่งหัวหน้า และจะต้องไปฝึกเพ่งผนังถ้ำในห้องขังเดี่ยวเป็นเวลาห้าวัน ขอให้ศิษย์ทุกคนจงจดจำสถานการณ์นี้เอาไว้ให้ขึ้นใจ หากมีผู้ใดทำลายจุดตันเทียนของศิษย์คนอื่นในอนาคตอีกแล้วก็ ทางสำนักพรรคมารจะไม่นิ่งเฉยเป็นอันขาด เฮ้ยหมอนี่มันน่ากลัวมากเลยนะ นึกว่ามีแค่วรยุทธ์แข็งกล้าเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นคนเหี้ยมโหดด้วยสินะ เสียสติไปแล้วหรือเปล่านะ ศิษย์อันดับที่สี่นั่นมันชอน ชอนจอซอมจากพรรคพิษมันนี่นะ ถ้าหากเรียนจบจากสำนักพรรคมารก็คงจะถึงเวลาตายของพวกนั้นแล้วสินะ ใครจะไปรู้อาจจะฆ่าตัวตายในสำนัก โดยที่ไม่มีใครรู้ก่อนเรียนจบก็เป็นได้ ฮ่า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  เฮ้ยเจ้าหมอนี่นะ บ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยทำลายจุดตันเถียน คิดคิดได้ยังไงกันนะ ฮ่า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  ข้าอุตส่าห์คิดว่าเจ้านั่นอาจจะเก่งขึ้นจนติดอันดับหนึ่งในสามสงสัยคราวนี้สงสัยคราวนี้ข้าคงไม่ต้องไปใส่ใจเจ้านั่นแล้วสินะ เพราะมันตกอันดับแล้วไง ผู้ท้าชิงตำแหน่งประมุขน้อยจากพรรคดาบมารศิษย์อันดับที่ห้าชอนยูซาน ฮึม อย่าช่างเป็นเรื่องที่ดีอะไรเช่นนี้ ผู้ท้าชิงตำแหน่งประมุขน้อยจากพรรคกระบี่มารศิษย์อันดับที่สองชอนคยองอุน ผู้ท้าชิงตำแหน่งประมุขน้อยจากพรรคนินมารศิษย์อันดับที่หนึ่งชอนมูยอน ทุกคนตกใจกันมากเลยสินะ แต่เรื่องใหญ่กว่านั้นก็คือ ตอนที่นายท่านกลับมา มันจะเหลือเวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้น ตอนนั้นจะมีป้ายเหลืองเหลืออยู่อีกหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ บางทีอาจจะต้องแย่งป้ายเหลืองจากศิษย์ด้วยกันเองก็เป็นได้ เฮ้ย นี่ ฮะ แบ็กกี้เจ้า วันต่อมาในช่วงยามหาม ยามหามคือช่วงสามทุ่มถึงห้าทุ่มนะขอรับ นาโน นาโนหยุดภาพที ดำเนินงานหยุดภาพซิมูเลชัน หิวจัง นี่ข้าต้องกินเจ้าก้อนหินทื่อๆนี่ไม่อร่อยแบบนี้ไปอีกสี่วันเลยหรือนี่ ทั้งอบอ้าวแล้วก็อึดอัดแบบนี้เหงื่อออกเพียบเลย ถ้าเป็นศิษย์ทั่วไปแค่วันเดียวก็ทนไม่ไหวแล้วมั้ง แถมยังมีขนาดถ้ำที่เล็กกว่าห้องฝึกส่วนตัว แต่ก็ยังดีหน่อยที่ไม่มีใครมาแอบดูว่าเราทำอะไร ตลอดเวลาห้าวันเราต้องฝึกให้หนักขึ้น เพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต เอ๊ะ ยังไม่ถึงเวลาเปิดประตูนี่นะ แต่ว่าเขาเป็นใครกัน ทำไมถึงส่งกระแสอำมหิตออกมามากขนาดนี้ หึ พลังเคลื่อนย้ายด้วยจิต เอ้ย เจ้า เจ้าคือชันยออุนซินนะ